คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ อร่อยมาก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่ามาหาพี่น้องแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลได้แนวกินมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นไส้อ่อนย่างจ้า ไส้อ่อนหมูเด้อ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เลย ปลาแดกนัวๆ แล้วก็เผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไส้อ่อนนี่ก็ที่สาวสกลให้พี่น้องเบิ่งในช่วงแรกนั่นแหละ เฮ็ดเอง ย่างเอง หมักเองจ้ะ เอามาต้มเองพร้อม ตามในคลิปนั้นเลย อยากกินจ้ะพี่น้องเนาะ กินอย่างที่มันแบบแซ่บๆ แล้วก็เผ็ดๆ ให้มันซื่นให้มันส่างเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่ากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรืออะหยังนะ แต่ว่านอนเว็นนะพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็เลยแบบอึนๆ แบบเนี้ย ก็เลยหาแนวกินแซ่บๆ ก่อนนะ <laughs> ก็เลยได้นี่แหละ ไส้ย่างกับตำบักหุ่ง มาเด้อจ้ะ มากินนำสาวสกลเด้อ โอ้ พวงใหญ่ๆ เลยเด้อจ้า หวานๆ เลยจ้ะ ข้างในไส้มันอะจะหวานๆ มันมี สาวสกลจะหมัดหัวหมัดท้ายมันนำนะพี่น้องนี่ มันจะเห็นข้างในเห็นไหม แล้วก็หอมเครื่องเทศจ้ะ เครื่องเทศที่เราใส่อะเนาะ ก็จะมีเม็ดพริกไทย แล้วก็เม็ดผักชีเนาะจ้ะ ผักชีบ่แม่นผักชีปลูกเด้อ บอกเขาจับเจือว่าเอาไปเฮ็ดเครื่องเทศ แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมจ้ะ นั่นแหละ สามสี่อย่าง ตำให้ละเอียด แล้วก็เอามาคลุกใส่กับไส้ที่เราเอาไปต้มสุกแล้วเด้อพี่น้อง พอสุกแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียว ซอสฝาเขียว แล้วก็เกลือนิดนึงจ้ะ บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อ แล้วก็คลุกจ้ะให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาไปย่าง โอ้ย แซ่บ ชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ มาเด้อ ตำหุ่ง โอ้ย เสียดายเนาะ บ่ได้นึ่งข้าว บ่ได้หม่าข้าวไว้พี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้นึ่ง มันไหม้บ่ทัน คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ อร่อยมาก ตัวอร่อยมันคือข้างในนี่แหละ ถ้าเราไม่มัดหัวมัดท้ายไส้อะ ไอ้ข้างในเนี่ยมันจะออกมา แล้วมันก็จะเหลือแต่เนื้อไส้ข้างนอก อันนี้ก้อนมันตรงกลางจ้ะ ไขมันละลายในปากเลย หล่นข้างล่าง นิ่มมาก กินเปล่าๆก็แซ่บ สาวสกลต้มนานจ้ะ ต้มไปเปื่อย ประมาณเกือบชั่วโมงอะ พอเราเอามาย่างมันก็เลยหอมแล้วมันก็นิ่ม หอมพริกไทยมาก พริกไทยกับเม็ดผักชี แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ เผ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินไส้อ่อนย่างเนาะ ไส้อ่อนหมูย่าง แล้วก็กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เลยจ้ะ เข้ากันดีขนาดเลย บ่เหนียวนำ ต้มนานๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไผย้านเหนียวกะต้มหึงๆ ต้มจักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแบบเนี้ยก็ได้ แล้วเอามาย่างให้มันหอมๆ โอ้ย กินไปก็หอมเครื่องเทศไปพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะมื้อนี้สาวสกลกะพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆ แล้ว แล้วเดี๋ยวเฮามาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย